สวัสดีครับผม สวัสดีวันอาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะ มื้อนี้กะ โอ้ ผมแวะผ่านเข้ามานี่ครับเนาะ วัดสว่างโพธิ์ชัยครับ บ้านเปือยน้อยของเรานี่ครับเนาะ หมู่ 8 ครับผม นี่ละ เลยเห็นพญานาคครับนี่ เพิ่นจัดพิธีบวงสรวงเมื่อกี้ไปนี่ครับ ผมมาถ่ายเบิ่งเดี๋ยวนึงเนี่ย นี่ผมขออัดวิดีโอนะครับ ลงยูทูบสักหน่อยนี่ครับ โอ้ย ผลพลอยได้ผมอีกแล้ว <laughs> เป็นหน้าเป็นตาของวัดเนาะเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามผมนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย เนี่ย รวยหลายหลาย เพิ่นจ้างมาแพงครับนี่ โอ้ มาเบิ่งมาลุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันครับนี่ โอ้ย เบิ่งนะ รู้จะสองตัวนะครับเนาะ เขาเรียกว่านาคพญานาคนะครับเนาะ ผมจะถ่ายกันยาวๆรัวๆไปครับเนาะ พิกัดวัดบ้านเปือยน้อยสุขสวัสดิ์ครับผม นี่ละให้ล่ะ โอ้ มันบ่มีสิ นี่ครับเนาะ ผมถ่ายมาให้เบิ่ง มาเบิ่งนำกันครับผมนี่ล่ะ โบ นี่ครับนี่ ผลงานของช่างไหนผมบ่ฮู้นะครับเนาะ พอดีผมผ่านมานะครับเนาะ วันบวงสรวง วันพิธีบวงสรวงผมก็มาถ่ายไปลงเทื่อหนึ่งครับ โบ ผมถ่ายไปคราวเดียวไปลงยูทูบ คนเขาบ่เบิ่งครับเนี่ย พญานาคสองตัวนี่ครับ แล่นลอยไหลๆ คือผมถ่ายเมื่อกี้ล่ะ คนมาเบิ่งเขาชอบ เขามักอยู่ เขามักครับเนี่ย นี่ล่ะ เบิ่งไปครับ เบิ่งแนมนะ โบ้ย เพิ่นล่ะครับ เพิ่นน่ะ เพิ่นล่ะ โบ้ย นี่ครับเนาะ วัดสว่างโพธิ์ชัยนะครับเนาะ เพิ่นจัดพิธี คือหยังวะ อันนี้ครับ เมื่อกี้นี่ครับเนาะ มื้อวันจักมื้อเองครับเนาะ เพิ่นยังมาถ่ายอยู่ครับมื้อนั้นเนาะ ถ่ายลง มีการลงทงลงทานหลายได้กันแล้วครับนะ นี่ครับ โบ้ย นี่ครับ ผมจะถ่ายเป็นภาพรวมเบิ่งครับเนาะ โบ้ยนะ โอ้ยเนาะ เขียวหย่องๆครับ นี่คือว่าเกล็ดเขียวเขี้ยวแก้วครับ นี่คือพญานาคเนี่ยครับเนาะ เขาว่าเนาะ พูดแล้วล่ะ พูด รวยหลาย รวยหลายครับเอ้ย นี่ครับเนาะ ผมจะถ่ายอีกรอบนึงครับเนาะ มาเบิ่งนำกันครับนี่ละ โอ้ จะมารู้ ผมบ่ฮู้จักช่างเลยนะครับเนาะ <coughs> จังใดผู้ใดอยากได้จังใดก็มาติดต่อสอบถามที่วัดสว่างโพธิ์ชัยนะครับ ถ้าจะได้ไปเฮ็ดอยู่บ้านนะครับเนาะ พุ้นนะครับ โอ้ย นะ เขียวหย่องๆ <laughs> นี่ครับนะ เขาว่าเกล็ดเขียวเขี้ยวแก้วเพิ่นว่า พุ้นละ โอ้ย บู๊ย มันนะครับเนี่ย พูดแล้วแล่นรวยหลายรวยหลายนะครับเนาะ โอ้ย คันผมไปพ้ออยู่ห้วย ผมเปิดอ่านหลานแล้วครับ เป็นตาย้านนะครับ <laughs> โอเคนะครับเนาะ สนุกสนานนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ นี่ละ พิกัดวัดเปือยน้อยสุขสวัสดิ์ครับ นี่ละ มาเบิ่งกันหน่อยครับเนาะ โอเคครับผม แล้วผมจะตามผู้เฒ่าไป <laughs> กดบัตรสวัสดิการครับเนาะ โอ้ย มันทุกข์ยากหากินข้าวกับใบบักม่วงครับผม นี่ละ โอ้ พาขี้ <laughs> ครับเนาะ ผมจะเปิดอ่านลานแล้วครับตอนนี้ นี่แหละครับเนาะ <coughs> นี่ครับ บริเวณวัดสว่างโพธิ์ชัยจะประมาณนี้ครับเนาะ โอ้ย ครับนี่ นี่ นี่ครับ มาทำบุญถวายสังฆทงสังฆทานได้หมดครับ นี่แวะเวียนมา <coughs> มาผ่านมากะทำบุญรวยทำบุญได้ครับนี่ละ โอ้ยนะ โอ้ย บ่อยากบรรยายครับ เมื่อก่อนตัวนี้พญานาคครับผม โอเคผม สวัสดีครับผม